ขึ้นในดาวมันกดแซ่ไว้โดนแล้วจ้ะ ก็จะบอกขึ้น ขึ้นไปขึ้นมาเลย เปิดก็ได้
บ่ได้ก็บ่ต้องให้
นี่ปุ่มแรกอันนี้ปุ่มสอง อันนี้ปุ่มแรกเปิดก็ขึ้นข้างเนาะ
โอ้ฝนก็ตก
โอ้ยขอไปเดี๋ยวโทรศัพท์ข่อยมา
เอามาอยู่
ทั้งผลรถ ถนนมันเหมือนว่ามันจะทิ้งไว้
ฝนก็ตกแห้งๆ
เป็นหยังคือเปิดบ่ได้อ๋อ
พายุเข้าฝนตก
นั่นดิหอชุมแหลมไปเลย เส้นที่ว่าขางโรงพักกันรถแม่สียำของมันเส้นแทรกของมันถนนเส้นเรื่องมันจะมีทาง เดียว เส้นหนึ่งสิไปไฟแดงเส้นหนึ่งสิแตก
ยามคืน ไฟแจ้งๆแม่นบ่ตัวนี้
เออ เขาเอิ้นหอชุม
ตกดีกับฝนก็ดี โรงพยาบาล
เขามีสิมีสอนบ่
เมืองสมุทร
สมมุติว่า
สมุทรปราการ
มันมีลูกศรบอกไปยืนไปเอาบัตรคิวนั่นนะ ทางเขาก็สิมีป้ายบอกอยู่
ฝนปรอยๆ
เปิดเบิ่งดู
เปิดนะ
เปิดกล้องก็เปิดบ่ติด ข้อยก็เปิดถือปุ่มนี้นะ
เป็นหยัง
สีแดงฟ้าพอดี ไฟเขียวแล้วเด้
ว่านี้บ่ตกว่ะ ก็ลิ้น
ตกเป็นหมอกเป็นหย่อมเลยฝนมื้อนี้
บ่าย 3 ครึ่งมืดฟ้ามัวขี้ฟ้า
ถนนมัน
โล่งเนาะ
ถนนเปียกๆจะขี่ไวเด้อผม เวลาเบรกมัน เอาหม้องนี้แห้งเจ็ด
อ๋อบ่เห็นมันนี่
ฮะ
แต่มันอยู่ใต้อันนั่น
อ๋อ ว่าเจ้า เห็นเป็นแห้ง
เฮ้ย
ไปยามดึกบางที
มืดตึ๊บๆ มืดฟ้ามัวสีฟ้า
อีกก็บ่มีรถเขา
อากาศ
อย่าลืมไปกลับรถใต้สะพานแล้ว มองกลับรถอยู่ใต้สะพานก็ได้ บ่แม่นว่าขึ้นสะพานของเขาแท้ๆแท้ๆไป อยู่ข้างอยู่ทางพี่เด้กลับรถอยู่ใต้สะพาน น่ะเห็นบ่น่ะสอนเขาสิบอกนะ
เล่นผีมัน
บ่เลี้ยวเล่นริมๆที่กลับรถใต้สะพานเล่นนี่ก็ขึ้นสะพานแล้วเนาะ
ลิ้น
ริมริมนั่นน่ะ แสดงว่าเจ้าว่าอ่านป้ายได้เนาะ เขามีป้ายเขียวๆบอกอยู่ว่าหมองกลับรถให้ชิดซ้าย น่ะเห็นบ่มอเตอร์ไซค์ ไปริมๆอยู่
แล้ว
มาแล้วฝน ดีนะกูโคกหน่อยนะ
ก็ยังบอกพวกคุมผู้เห็น หน้าคน
จังร่วมมันมืดมืดคักแท้ จอดรถคนก็จอดรถมันหอดทางหน้า